สวัสดีครับ ผม Kbank proshop วันนี้ก็อยู่กับ Honda City hatchback รุ่น S นะครับ วันนี้ ลูกค้านำรถนะครับ มาทำการแปลงโฉมนะฮะ อันนี้เพิ่งออกจากศูนย์มาเลยนะครับ ออกมาตอน เก้าโมงเก้านาทีนะครับ นี่นะครับ วิทยุเดิมนะครับ พวงมาลัยยังอยู่นะครับ เรียกว่าวิ่งมา สิบกว่าโลนะครับ
รถติดบางทีหทัยราษฎร์เส้นนั้นตอนเย็นๆน่าอยู่
อ่านี่ครับ วันนี้นะฮะ ลูกค้ามาทำอะไรบ้าง อ่า นี่ครับ หนึ่ง ติดตั้งชุดแอร์หลังนะครับ สอง มือเปิดใหม่นะครับ เป็นไงฮะ โครเมียมเป็นของ อาร์ เอส นะครับ
ต้องใส่ซิม
อ่านี่ครับ
เอ็กซ้ายอะ
ข้างหน้าก็เป็น อาร์ เอส นะครับ พร้อมลำโพง Tweeter นะฮะ นี่ครับ เรียกว่าว้าวมากนะครับ จัดเต็มนะคันนี้ พร้อมจอ Android นะครับ แรม สี่ หกสิบสี่ อ่า เพิ่มชุดปิดระบบ Idle Stop นะครับ นี่ครับ ติดตั้งจอ กล้องมองหลังนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แจ่มมากนะฮะ งานติดตั้งรูปแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ นี่นะครับ ระบบมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเคนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม